โอ้ย โอ้ย เปรี้ยวคัก ไปเก็บเห็ดกลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง ก็ได้พอแกงอยู่เนาะ ยายมิ้นก็บ่อยู่นานเนาะ ได้แกงบักใหญ่นั่นแหละ แล้วยายมิ้นก็ฟ้าวมาซื้อกับข้าวเนาะ ย้านร้านเขาปิดก่อนพี่น้อง ก็เลยอยู่ได้บ่นานนี่ ยายมิ้นก็ได้ลูกอันนี้มากินนี่ เปรี้ยวส้มทุกคน กินกับพริกน้ำปลา เดี๋ยวจักหน่อยยายมิ้นสิกิน มาดูว่าเราได้อะไรมาเด้งเนาะ ยายมิ้นไปเก็บเห็ดมา ส้มคักพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลากิน ได้กุ้งนี่ กุ้งที่เขาทำสำเร็จแล้วพี่น้อง ไปเก็บเห็ดฟ้าวมาซื้อกับข้าว ย้านร้านเขาปิด <laughs> ยายมิ้นได้นี่พี่น้อง นี่ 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 อยากอวด อยากอวด อยากอวดเนาะนี่ ข้าวโพด ข้าวโพดหวานพี่น้องเอ้ยนี่ สดๆ เลยนี่ ยายมิ้นสิต้มกินยามมื้อแลงนี่แหละนี่ หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ายายมิ้นกินคนเดียวก็เลยซื้อมาห่อเดียวเนาะ ซื้อมาแบบฝรั่งเขาก็กินนำบ่เป็น นอกจากว่าฝรั่งเขาจะเอาไปทำสลัดหรือไปทำอะไรเนาะ อย่างเรานี่ยายมิ้นต้มแล้วก็แห่นกินเลยพี่น้อง คือบ้านเราเนาะ นี่ยายมิ้นมักกินเนาะ ตอนเป็นเด็กน้อยยายมิ้นมักกินก็เลย โอ้ย ไปเห็นดีใจเลยพี่น้อง เลยเอามาถุงหนึ่ง <laughs> ถุงเดียวพอ แล้วอากาศมันร้อน ยายมิ้นก็ได้ไอศครีมมานี่ ไอติมทุกคนเนาะ ไอติมมีหลายรสเลยนี่ ได้ไอติมมากิน ที่มักนี่ อีกอันนึงนี่ ยายมิ้นจะมากินส้ม ไปพี่น้องไปกินส้มนำกัน เดี๋ยวยายมิ้นจะเอาไปใส่น้ำปลาเนาะ นี่จ้ะ ยายมิ้นก็นี่มีไอ้พริกป่น น้ำปลาร้าที่สำเร็จรูปแล้วเนาะพี่น้อง เทใส่ เปรี้ยวๆ อากาศร้อนๆ อยากกินเปรี้ยวๆ อยากกินเปรี้ยวๆ โอ้ยเนาะ เป็นตาแซ่บ พริก ท้องซะเนาะ <laughs> ท้องจะท้องเสีย มาพี่น้องเอ้ยนุ่น โอ้ย ชื่นใจเปรี้ยว น้ำปลาร้าแซ่บ พี่น้องเอ้ย อ้าปาก เอ้ย ส้ม เปรี้ยวคัก ว้าว น้ำลายไหล กินอยู่กะไหลมันเปรี้ยว ใส่น้ำปลาร้าที่เขาทำสำเร็จรูปนะ แซ่บ โอ้ย พี่น้อง พวง โอ้ย โอ้ย เปรี้ยวคัก อยากกินเปรี้ยวมันก็ต้องกินเปรี้ยวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ฮะ อ๋อ เฮ้ย โอ้ย เปรี้ยว โอ้ย เปรี้ยวพี่น้อง โอ้ย มันส้มคัก ปากกะแหล่ๆ คือตูดเป็ดเนาะ โอ้ย บ่แม่นเผ็ดเด้พี่น้องเอ้ย เปรี้ยวจนน้ำตาไหล สมอยากกินเปรี้ยวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ย เปรี้ยว โอ้ย ทีนี้สะใจเลย อยากกินเปรี้ยวคัก น้ำปลาร้าก็เป็นตาแซ่บเด้พี่น้องดู น้ำปลาร้าที่เขาต้มเนาะ มากินเข้ากันจัง <laughs> แต่ว่าเปรี้ยว เปรี้ยวนะ ยายมีน้ำตาไหลเปรี้ยว อ๋อ ขนาดกลืนเลยดิเนี่ยพี่น้อง เปรี้ยว เอ้ย ยังว่ามันเปรี้ยวเนาะ เฮ้ย โอ้ โอ้ย เปรี้ยวพี่น้อง <laughs> เปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่ <laughs> อยากกินของเปรี้ยวนะพี่น้อง <laughs> ไปหาซ้อนมาซดก่อนพี่น้อง ไปหาซ้อนมาซดน้ำปลาร้าก่อนพี่น้อง ว่ายายมินว่า ลิออก เอาอันนี้ออกดีกว่า แล้วก็ซดเอา แล้วก็กลืนรูดๆๆเลยพี่น้อง โอ้ คันให้มาทำอย่างงี้มันเปรี้ยวคักโพด แต่ว่าก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ยายมินก็จะกินจนเบิดเท่านั้นแหละ มันแซ่บ แต่ว่าทำอย่างงี้ดีกว่า บ่ต้องรูดกินในปาก นี่ พี่น้อง ทำเองกินเองเนาะ จับเองบ่เป็นไรดอก ใครบ่มีใครมากินนำดอก ใครจะว่าก็ซ่างเถอะ นี่ นี่ ซดน้ำปลาร้านำพี่น้อง นี่แหม เออ อย่างนี้ค่อยไข่นะ พี่น้องเอ้ย มันเปรี้ยว เนี่ย น้ำมูกไหล โอ้ย ซดเอาแบบนี้แซ่บกว่า แต่กะเปรี้ยวคือเก่า ฮะ สะใจเลย อยากกินเปรี้ยว ต้องกินอย่างนี้ แซ่บพี่น้อง แค่นี้แหละ พอแล้ว สะใจแล้ว อยากกินเปรี้ยวๆก็ได้กินแบบสะใจเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ลากันแค่นี้เนาะจ้า บ๊ายบายจ้า